โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสียพระราชหฤทัยต่อเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธสังหารหมู่ภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2565 ทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ซึ่งทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเพื่อพระราชทานกำลังใจแก่ครอบครัวผู้สูญเสียทั้งยังทรงรับผู้ได้รับบาดเจ็บไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพแก่ผู้เสียชีวิตเป็นกรณีพิเศษ โดยวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานในการออกเมรุและพระราชทานผ้าไตร 5 ไตรเชิญไปทอดถวายแด่พระสงฆ์บังสุกุลทั้ง 3 วัดคือวัดราชสามัคคีมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยราชการในพระองค์ไปร่วมดูแลความเรียบร้อยภายในพิธี วัดศรีอุทัยมีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานในพิธี โอกาสนี้หน่วยราชการในพระองค์ได้เชิญพระราชกระแสเสียพระราชฤทัยและทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับครอบครัวผู้เสียชีวิตเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และที่วัดเทพมงคลพิชัยมีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานในพิธี โดยที่วัดทั้ง3แห่งมีประชาชนเดินทางไปร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพและแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเจลแอลกอฮอล์ร่มและพิมเสนน้ำแก่ผู้ที่ไปร่วมงาน